ไปแอบทีละประตูโอเค นี่ไงประตูนี้ ค่อยๆย่องไป อุ๊ย บาสบาสอย่าปิดประตู ต้องปิดประตูได้ไหมบาส บาสไม่ต้องปิดประตู
ไม่มันมา
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
มาหรือเปล่าโอเคมันไปละ ไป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 
ไปไปไป
ที่มันมามาหากู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวไม่ใช่กลัวไม่ใช่
อย่า เปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว เปิดประตูแล้วเข้ามาเร็วเร็ววิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่ง่เข้ามาด้านใน
ไม
วิ่งมาตรงมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดิมันมันอยู่นี่เอ้ยหรือว่ามันได้ยินเสียงที่เราเดินวะ ถ้า เดินเบาๆ ไอ้ไอ้โอ้ย
เฮ้ยมันเป็นประตูอะไรวิ่งเร็ววิ่ง
ไอ้บีมเรากูด้วย
ไหนประตูประตูอยู่ไหน
โอ้ยเชี่ยกูโดนไอ้สัส